บางอย่างรู้ไม่จริงแล้วนิ่งไว้ยังไงก็ยังปลอดภัยกว่ารู้ไม่จริงแล้วยิ่งไปขยายความให้เกิดความแตกแยกนะโยบางทีเมื่อเรารู้ไม่จริงนิ่งไว้ก็ยังปลอดภัยกรรมที่ปากของเราก็ไม่เกิดได้ง่ายนัก <l ots> บางทีกรรมจากปากเนี่ยในแต่ละวันในเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องนิดเรื่องหน่อยอันนู้นนิดอันนี้นิดอันนั้นหน่อย <l ots> ก็เอามาผสมผสมปนเปชักแม่น้ําทั้งห้าจนกลายเป็นความแตกแยก แตกเราแตกสามัคีในสังคมก็มีเยอะบางทีถ้ารู้ไม่จริงนิ่งไว้ก่อนเนี่ยยังไงก็ปลอดภัยกว่าแต่ถ้าหากว่าไปขยายความมากเกินไปจนกลายเป็นความแตกเราแตกแยกทําให้สังคมนี้อยู่กันยากขึ้นคนมองหน้ากันไม่ติดมากขึ้นอย่างนี้ก็กลายเป็นกรรมทางปากกลายเป็นโครงสร้างของชีวิตบิดเบี้ยวไปหมดเนื่องด้วยกรรมทางวาจาเกิดขึ้นได้มากมายจริงๆ ถ้ารู้ไม่จริงนิ่งไว้ยังไงก็ปลอดภัยกว่าตั้งเยอะถ้ารู้จริงแต่บางทีบางสถานการณ์พูดไปและทําให้เกิดความแตกแยกแตกร้าวอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันบางทีรู้จริงกับรู้ไม่จริงแต่ถ้าไปขยายความแล้วมีเจตนาหรือบางทีอาจจะไม่ได้เจตนาแต่ถ้าไตรตรองไม่ทีท้วนและเกิดความแตกแยกเป็นเหตุให้ความแตกเราเกิดขึ้น ยังไงก็มีเชื้อของกรรมอยู่จะมากจะน้อยอย่างไรก็เป็นไปตามแรงของจิตนั่นเองก็จึงขออนุโมทนาและเป็นกำลังใจสำหรับเราท่านทั้งหลายที่ระมัดระวังอย่างตั้งใจไม่ให้ชีวิตอยู่ในวงวนของกรรมประเภทนี้มากจนเกินไปขอจเจริญพรเป็นกำลังใจ